แต่เห็นว่าเมื่อวานนี้ครับทางคุณมัลลิกาก็แถลงเปิดใจเหมือนกันนะครับคุณโอครับ
ใช่ครับเมื่อวานทางคุณมัลลิกาเนี่ยก็ระบุว่าเขามอบอำนาจให้ทนายความนะครับไปแจ้งดำเนินคดีกับนายอัจฉริยะเนี่ย ในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาแล้วก็ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะครับต่อพนักงานสอบสวนแล้วก็ ทางศาล เพราะว่า ถูกนายอัจฉริยะเนี่ยให้ร้าย ว่าไปเกี่ยวข้องกับการส่งออกหน้ากากอนามัย
ครับ
โดยยืนยันว่าจะดำเนินคดีถึงที่สุดเพราะตั้งใจให้ร้ายผู้ตั้งใจทำงานนะครับ
ครับ
แม้ว่าตอนแรกเนี่ย ที่เขาไม่ได้ออกมาตอบโต้ตอนแรกเนี่ยเพราะว่านายอัจฉริยะไม่ได้ระบุชื่อ ใครแต่ตอนไปยื่นเรื่องต่อผอรองผบ.ทร.เนี่ยแล้วก็รวมทั้งการพูดซ้ำเนี่ย
ครับ
ของนายอัจฉริยะเนี่ยมันพาดพิงถึงตัวเขาชัดเจนในมาเนี่ย นอกจากนี้เนี่ยก็เพื่อให้สังคมเนี่ยสิ้นความสงสัยเนี่ยก็เลยขอชี้แจงว่า1เนี่ย ขอปฏิเสธว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องการส่งออกหน้ากากอนามัยนะครับแล้วก็หรือกิจการใดๆของผู้ประกอบการ2เนี่ยไม่รู้จักและไม่มีมิตรคนใดเกี่ยวข้องกับกิจการของหน้ากากอนามัยของบริษัทใดๆทั้งสิ้น
ครับ
และ3เนี่ยในการทำหน้าที่ขออนุญาตตามระเบียบราชการนั้นน่ะจะมีอนุคณะกรรมการเนี่ยจากกรมการ กลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการเนี่ยแล้วก็ตัวแทนองค์กรอาหารและยาตัวแทนองค์กรเภสัชตัวแทนกรมการค้าภายในเนี่ย และอีกต่างๆเนี่ยมาพิจารณาเป็นฝ่ายซึ่งข้าราชการการเมืองเนี่ยไม่สามารถเข้าไปแทรกแซงได้ครับ
ก็เป็นคำชี้แจงของคุณมัลลิกาเขานะครับนี่ฮะแต่ก่อนหน้านี้ครับทางคุณอลงกรณ์พลบุตรครับที่ปรึกษารัฐมนตรีเกษตรและสหกรณ์ในฐานะรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
ใช่ อ่า ครับ
ก็เปิดเผยข้อเท็จจริงกรณีนี้เพราะว่าพรรคเขาก็เสียหายนะครับแล้วก็พรรคก็ต้องสอบสวนนะกรณีที่บอกว่ามีคณะที่ปรึกษาของรัฐมนตรีพาณิชย์ถูกกล่าวหาว่าไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการกักตุนหน้ากากนะครับที่ปรึกษาที่เป็นผู้หญิงของรัฐมนตรีพาณิชย์มี2คนนะครับก็คือคุณอรอนงค์การชนะสุศักดิ์นะครับแล้วก็คุณมัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุขนะครับก็คุณอรอนงค์นะครับยืนยันว่าไม่ได้กักตุนไม่มีการกักตุนหน้ากากแน่นอนไม่มีการซื้อขายตามกำไร
ใช่ อ่า ครับ ครับ
มีแต่ซื้อเอาไปแจกชาวบ้านนะครับนี่ฮะส่วนคุณมัลลิกาก็ชี้แจงกับทางพรรคแล้วนะครับยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้อง
อืม
1,000% กับ 11 โรงงานที่ผลิตหน้ากากอนามัยใดๆทั้งสิ้น
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ขอให้พรรคเนี่ยใช้สิทธินะครับดำเนินคดีกับผู้กล่าวหาด้วย
อืม
นี่แต่ว่าทางคุณอลงกรณ์ก็ยืนยันนะว่าเขาจะต้องสอบทั้งหมดพบว่าถ้ามีสมาชิกของพรรคเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องพัวพันนะครับก็จะไม่ปกป้องคนผิดแน่นอน
ครับผม
นี่ครับนี่ครับ เอาละครับ